ประกาศภาวะฉุกเฉิน ประกาศภาวะฉุกเฉิน ขณะนี้พบวัตถุอันตรายหน้าตึงระดับอินดี้แข็งแกร่งระดับคาร์บอนกำลังมุ่งหน้าไปที่ลานพญานาค พวกมึงมองกูด้วยสายตาเหมือนกูเป็นตัวประหลาด เออ กูมันเด็กธรรมศาสตร์แต่เป็นเวอร์ชันที่มึงไม่เคยคาด หัวปฏิเสธยาสะผมฟูฟ่องจนมึงต้องก้มกราบรังแคกูสะบัดทีมึงหิมะตกกลางนรกจนมึงต้องเข็ดขยาด
เดินส่ายหน้าปนเข้าเลนมาเหมือน Maloch ออกของแทง
หน้าตานิ่งเฉยแต่มันสะเทือนไปยันกำแพง ใครจะด่าว่ากูสกปรก เออ กูก็ไม่ได้บอกว่ากูสะอาดแต่ความตึงของกูมันของจริง ไม่ได้พิมพ์ฟิลเตอร์ปลอมปลอมเออมึงอยากจะลองพื้น มึงอยากจะวัดพื้น เดี๋ยวกูจัดให้หนักจนหน้ามึงยับเหมือนโดนรถทับ เตรียมรับแรงกระแทกจากความสวยระดับล้างผลาญ มึงไงนะบ่ลองพื้นไอหัวปฏิเสธยาสะผมไม่หัวไอซีอูหรือเปล่าเธอสวยแบบธรรมชาติระดับภัยพิบัติ หน้าโตอินคอคามบอนมึงไงนะบ่ลองพื้นไอหัวปฏิเสธยาสะผมไม่หัวไอซีรู้หรือเปล่าเธอสวยแบบธรรมชาติระดับภัยพิบัติ หน้าโตอินคอคามบอนมึงไงนะบ่ลองพื้นไอหัวปฏิเสธยาสะผมไม่หัวหอยหรือเปล่าเธอสวยแบบธรรมชาติระดับภัยพิบัติ หน้าโตอินคอคามบอนสมองหน้ากูทำไมหรืออยากได้ลายเส้นหน้าโตตันกูนิ่งเหมือนหินผาแต่มึงน่ะสั่นเหมือนนกปีกหักบินคอคามบอลของกูทนทานกว่าเคราะห์สะท้อนในรอบมึงจะลำเวทใส่ไอ้สกิลหรือจะได้ยันบุการีกูก็ยังยืนตระหง่านเหมือนตึกสีที่ไม่มีวันพังความสวยกูมันคืออาวุธที่ฆ่ามึงตายแบบไม่ต้องพึ่งทาง ถังขยะนะเหรอไม่ใช่ ถังน้ำมันโว้ยเสรีภาพทุกตารางดินแต่หากบนหัวกูก็มีสิทธิ์เลือกมึงจะมาจัดระเบียบอะไรกับกูให้พวกชอบเสือกกูคือภัยพิบัติที่เดินได้คือสนามไม่ที่ใส่เสื้อยืดเก่าๆมึงสวยแบบพลาสติกแต่กูสวยแบบวินาศสันตโรปัดเป่าพ่อแม่ไม่ได้สอนให้กูเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ แต่สอนให้กูกวนตีนจนมึงต้องร้องขอชีวิต นอต้อยนะขึ้นนิ่งเพื่อรอจังหวะสวนขอคาบอลนางคือแข็งกว่าชนกับพวกชอบป่วน มึงพร้อมยังรอบสุดท้ายเอาให้หูดหลักไปเลยมึงไงนะบนลองพื้นไอหัวปฏิสัทยาสับผมไม่หัวไอซียูหรือเปล่าเธอสวยแบบธรรมชาติระดับภัยพิบัติ หน้าต่ออินคอคานบอน หน้าต่ออินคอคานบอนสูง และได้พิบตือ ธรรมศาสตร์ทรงเจริญสด เออสรุปหัวกูเองแหละ ไม่ต้องถามซ้ำ ไปสระผมละบาย